จักรยานเนี่ยนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แพงเลยนะครับดูอย่างของผมนี่เห็นไหมของผมเนี่ยนะครับผมราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ10,000กว่าบาทนะแต่ว่าใช้ในการปั่นออกกำลังกายปั่นออกทริปนะครับผมแล้วก็แข่งขันบ้างถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้ามันไม่โหด หนักหนาสาหัสอะไรนะครับผมก็ใช้แข่งขันด้วยนะครับผมรถคันนี้นะแต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ารถเนี่ยนะถ้าเราซื้อมาแล้วนะครับผมอย่ายึดติดกับแบรนด์อย่ายึดติดกับยี่ห้อนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณไปยึดติดพวกนั้นเนี่ยนะจะทำให้คุณไม่มีความสุขในการปั่นจักรยานเลยจริงๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเหมือนกับว่าโอ๊ยทำไมรถฉันแบรนด์แบบไม่ดีเลยรถฉันราคาไม่ดีเลยสู้เขาไม่ได้นะครับอย่าไปยึดติดตรงนั้นนะครับรถจักรยานเนี่ยนะครับผมมันใช้แรงในการถีบส่งออกไปนะครับผมรถแพงเนี่ยนะถ้าไม่มีแรงมันก็ขี่ไม่ไปถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมใช้ในราคาที่เราเอื้อมถึงนะครับดีกว่าแบบว่าโอ๊ยไปผ่อนกับร้านเนี่ยนะฮะถามว่าร้านชอบไหมร้านก็ไม่ได้ชอบนะครับผมเขาก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าจะเอาเงินไหมเขาไหมนะครับยกตัวอย่างเลยนะครับร้านทางบ้านผมเนี่ยนะเขาบอกว่าตามถึงบ้านเลยนะครับ ปิดประตูหนีเลยนะฮะเขาบอกบางครั้งมันก็เข้าเนื้อเต็มๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเอาแบบว่าสบายๆกระเป๋าเราดีกว่านะครับผมไม่ต้องกินมาม่าทั้งเดือนเนี่ยแค่นี้ก็ดีแล้วนะครับผมใช้ออกกำลังกายนะไม่ต้องแพงจริงๆนะครับใช้แค่เนี้ยมีความสุขนะฮะ10,000กว่าบาทพอแล้วเนาะหรือว่าใครอยากจะใช้ถูกกว่านั้นก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อแข่งซื้อแพงกับใครเลยนะครับผมเอาตามที่กำลังที่เราไหวนะซื้อแล้วมีความสุขไปกับมันนะครับผมถึงไหนถึงกันแค่นี้เพียงพอแล้วจริงๆนะครับผมสวัสดีครับ